นะครับ ก็เช้านี้ก็ฝนตกนะครับ <laughs> ก็อาจจะทำให้บางท่านมา มาค่อนข้างจะลำบากนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยก็เปิดหมดแล้วนะครับการจราจรบ้านเราก็คงจะมีปัญหาตอนเช้าๆนะครับ งั้นผมขอจะขออนุญาตพูดถึงเกี่ยวกับ ผลการดำเนินงานของบริษัทบางจากนะครับ ในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ที่ผ่านมานะครับในเชิงของ activity ของโรงกลั่นแล้วก็ทางด้านตลาดด้วยนะครับจะ cover ทั้งโรงกลั่นตลาดนะครับว่าในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเราได้มีการ ทำอะไรไปบ้างนะฮะมีผลสำเร็จอะไรนะครับหลังจากนั้นก็จะพูดถึงตัว outlook ของด้านธุรกิจโรงกลั่นแล้วก็ตลาดนะครับ แล้วก็คุณสุรชัยก็คงจะมาพูดถึง performance ของของ คิว หนึ่ง ที่ผ่านมานะครับในเชิงของบัญชีตัวเลขต่างๆนะฮะว่าเป็นเป็นยังไงนะครับ ครับในในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้นะครับทางด้านของโรงกลั่นของเราเองเนี่ยเราได้มีการหยุดซ่อมหน่วยกลั่นทั้งหมดนะฮะทุกหน่วยพร้อมๆกันนะครับซึ่งทีแรกเราก็แพลนว่าจะหยุดในช่วงประมาณ เมษาพฤษภานะครับหลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับพอดีเราเกิดเหตุการณ์ มีมีมีไฟติดที่รั่วนะฮะที่ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับเราก็เลยเลื่อนการ turnaround ทั้งหมดนะฮะมาอยู่ในไตรมาสที่หนึ่งนะครับทำไปพร้อมๆกับตอนที่เราซ่อมตอนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับก็สามารถทำเราก็สามารถที่จะ ทำการซ่อมแซมหน่วยแล้วก็เดินขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยปกตินะครับรวมทั้งในในในการหยุดคราวนี้นะครับเรามีการเปลี่ยนตัว catalyst นะครับ ในหน่วย hydrocracker นะครับเพื่อที่จะทำให้ได้ยิวที่ได้จากการผ่านหน่วย hydrocracker แล้วเนี่ยนะครับมีปริมาณของน้ำมันที่มี มูลค่าที่สูงมากขึ้นนะฮะในสัดส่วนที่ดีขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะได้พูดต่อไป นะครับแล้วในไตรมาสที่หนึ่งก็ ถึงแม้ว่าเราจะ หยุดนะฮะไม่ใช้กำลังการกลั่นในส่วน ในเวลาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น hydroskimming นะครับเนื่องจากเราเกิดอุบัติเหตุประมาณวันที่สิบสี่มกราคมกว่าจะเดินขึ้นเครื่องขึ้นมาก็ประมาณสักปลายเดือนมีนาแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรายังสามารถที่จะทำตัวค่าการกลั่นเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงได้นะครับเดี๋ยวจะผมจะให้เหตุผลนะว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เราสามารถที่จะยัง maintain ตัว ตัวค่าการกลั่นพื้นฐานในระดับที่สูงอยู่ นะครับทางด้านของการตลาดนะครับขณะนี้บางจากเองเนี่ยในตัวของตัวแก๊สโซลีนเนี่ยเรามุ่งที่จะขยายการจำหน่ายในตัวที่เราเรียกว่า อี ยี่สิบ นะฮะก็คือตัวแก๊สโซฮอล์ที่มีเอทานอลผสมอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งซึ่งรถ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรถใหม่ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัวเอทานอล อี ยี่สิบ ได้ นะครับก็ขณะนี้เองก็จะมีแค่บางจากกับปตท.เท่านั้นเองนะฮะสอง สองยี่ห้อที่ขายตัว อี ยี่สิบ นะครับซึ่งปริมาณการขายของบางจากเนี่ยก็มีสามารถที่จะมีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับจน ในเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมาเนี่ย การขายแก๊สโซฮอล์แก๊สโซลีนทั้งหมดของเราเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราเราแซงหน้าเอสโซไปแล้ว นะครับในตัวปริมาณของแก๊สโซลีนนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะฮะที่ทำให้ตัว ค่าการตลาดของเราเนี่ยยังอยู่ที่ในระดับที่ค่อนข้างจะดีอยู่ นะครับเราก็มีการขยายตัวธุรกิจอินทนินนะฮะ Coffee ออกไปนะครับนอกเหนือจากที่เรา ทำอยู่ในสถานีบริการนะครับเราก็เริ่มที่จะไปเปิดในสถาบันการศึกษานะครับหรือว่าในสถานที่ที่มี high demand อยู่นะครับทางด้านของตัวน้ำมันเครื่องนะครับเราก็มีการ launch ตัวสูตร น้ำมันเครื่องสูตรที่มี เรียกว่า คุณสมบัติที่ดีที่สุดในโลกนะฮะระดับโลกออกมานะครับเดี๋ยวจะพูดจะพูดให้เธอฟังนะครับ ทางด้านของธุรกิจอื่นๆนะฮะธุรกิจใหม่ที่นอกเหนือจากทางด้านโรงกลั่นหรือเกี่ยวกับน้ำมันหรือทางด้านการตลาด นะครับเราก็ขณะนี้เองทุกท่านก็คงทราบแล้วว่าเราทำตัวโซลาร์ฟาร์มอยู่นะครับด้วยเฟสที่หนึ่งเนี่ยกำลังการ จำหน่ายไฟฟ้าอยู่ที่สามสิบแปดเมกะวัตต์นะครับซึ่งขณะนี้ก็ความคืบหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะก็คาดว่าน่าที่จะเสร็จได้ทันตามกำหนดนะครับหรืออาจจะช้าไปประมาณสักหนึ่งเดือนถ้าไม่ไม่มากกว่านั้นนะครับถ้าจะช้านะครับ เรามีการเข้าไป ซื้อหุ้นนะครับของอุบล ไบโอเอทานอลนะครับในสัดส่วน ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร่วมกับไทยออยล์นะฮะไทยออยล์ก็ซื้ออยู่ในระดับเดียวกันกับเรานะครับซึ่งตัวอุบลขณะนี้ก็ เริ่มที่จะก่อสร้างตัวหน่วยเอทานอลนะครับแต่ว่านอกจากหน่วยเอทานอลแล้วเนี่ยเขาก็มีตัวโรงแป้งนะครับแล้วก็ทางด้านของไบโอแก๊สด้วยนะครับซึ่งซึ่งสองหน่วยนั้นเนี่ยเดินอยู่นะครับ รวมทั้งอีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือการปลูกปาล์มน้ำมันนะครับที่ทุ่งรังสิตนะครับแล้วก็ได้มีการ ร่วมมือกับทางธกสนะครับ แล้วก็ทางกระทรวงพลังงานด้วยนะครับในการที่จะทำตัวแปลงทดลองนะครับเพื่อจะ เป็นแปลงเพื่อให้ เกษตรกรที่มีที่ดินอยู่แถวนั้นนะครับสามารถนำที่ดินเนี่ยนะครับมาให้บางจากเช่าก็ได้นะครับหรือว่าจะมาเรียนรู้นะครับกับบางจากในการที่จะปลูกตัวปาล์มน้ำมันนะฮะในข้างหน้านะครับ ครับในใน ในในเรื่องเกี่ยวกับการ turnaround นะครับหรือหยุดซ่อมหน่วยกลั่นทั้งหมดนะครับ เราเองเราเราหยุดจริงๆเนี่ยนะครับในช่วงกุมสามกุมภาถึงหกมีนานะครับซึ่งช่วงนั้นก็มีการช่วงที่มีการเปลี่ยน catalyst ด้วย นะครับในขณะเราเราหยุดทุกหน่วยแต่ว่าไม่ได้หยุดทีเดียวพร้อมกันนะครับแล้วก็หน่วยกลั่นตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ยังโชคดีว่าตัว spread ของ product เนี่ยยังยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีถึงแม้ว่าเราจะกลั่นใน รูปแบบของ hydro skimming นะครับก็ยังให้ค่าการกลั่นที่สูงอยู่ นะครับอีกประการนึงก็คือจริงๆเราก็มีแผนอยู่แล้วที่จะ turnaround ในช่วงเมษาพฤษภา ในช่วงนั้นเราก็มีการเริ่มเก็บสต็อกน้ำมันบางตัวนะเช่นดีเซลซึ่งปกติเราต้องถ้าเหลือเราต้องส่งออกนะครับแล้วก็เก็บบิวอัพไว้ในในในถังนะครับเพื่อที่จะมาจำหน่ายในช่วงที่เราหยุดกลั่น นะครับก็เป็นโชคดีเหมือนกันว่าบังเอิญราคาน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะน้ำมันที่เราเก็บไว้ในถังเพื่อมาจำหน่ายเราจำหน่ายในช่วง turnaround เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาจำหน่ายได้ในราคาที่ที่ที่สูง นะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตัวค่าการกลั่นนะครับในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับอยู่ในระดับที่ที่สูงอยู่นะครับ ก็ในการเปลี่ยน catalyst ตัวหลักๆก็คือตัวผลผลิต ในการผลิตน้ำมัน Jet เอ วัน เนี่ยนะครับก็จะได้มากกว่าของตัว catalyst ตัวเดิม นะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เรา ที่เมื่อก่อนนี้เรามีการจำหน่าย Jet เอ วัน เนี่ยเราต้องไปซื้อจากโรงกลั่นอื่นมาเพื่อไปขายให้กับการบินไทยนะครับบางจากมีลูกค้ารายเดียวก็คือการบินไทยหลักๆนะครับในไม่ไม่ไม่รวมตัวบริษัทน้ำมันเนี่ยนะครับ ซึ่งในปีที่ที่แล้วเนี่ยเราต้องไปซื้อน้ำมัน Jet เอ วัน มาเพื่อขายให้กับการบินไทยเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราผลิตได้น้อยนะครับในขณะเดียวกันก็มีดีเซลที่อาจจะต้องมีการส่งออกบ้างในราคาที่ที่ที่ต้อง discount นะครับ การที่เราเปลี่ยน catalyst ทำให้ตัวเจ็ตมากขึ้นทำให้เราตอนนี้เราไม่ต้องซื้อจากโรงกลั่นอื่นแล้ว นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอา น้ำมันอากาศยานเครื่องบินของเราเนี่ยขายให้กับการบินไทยได้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องซื้อจากที่อื่นก็ทำให้ตัวดีเซลของเราเนี่ย ลดการผลิตลงไปด้วยทำให้ไม่ต้องส่งออกดีเซลนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะ เป็นเป็นเป็น มีผลบวกค่อนข้างเยอะนะครับจากการเปลี่ยน catalyst ตัวนี้ซึ่งเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการทำตัว performance test ต่างๆนะครับก็พบว่าการเปลี่ยน catalyst ตัวนี้จะช่วยทำให้ค่าการกลั่นของทั้งโรงกลั่นนะครับเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งเหรียญต่อบาร์เรลนะครับของการกลั่นที่ระดับประมาณแสนบาร์เรลต่อวันนะครับ อันนี้ ทุกท่านก็คงจะคุ้นเคยกับตัว ตัวหน้าตาของระดับราคาน้ำมันนะครับก็มีเบนซ์ดูไบ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับก็จะเห็นว่าราคาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดนะครับจากในช่วงที่มีปัญหาของเอ่อทางด้าน ตะวันออกกลางหรือว่าทางด้านแอฟริกาเหนือนะครับมีการประท้วงที่อียิปต์หรืออะไรต่างๆก็ทำให้สถานการณ์ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมา โดยโดยตลอดนะฮะแล้วก็แต่พอหลังๆก็เริ่มที่จะมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่า ก็มีนักวิเคราะห์ออกมาว่าการเข้าไปเก็งกำไรเพิ่มอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงมากแล้วนะฮะแล้วก็ ระดับราคาที่สูงมากๆเนี่ยก็อาจจะมีปัจจัยทำให้ตัวการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะของทางด้านอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยอาจจะ ทำได้ช้าลงนะฮะฟื้นตัวได้ช้าก็ทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงมานะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนต่างของราคาผลิตภัณฑ์กับน้ำมันดิบดูไบนะครับที่ตลาดสิงคโปร์นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวที่ ชี้นำว่าค่าการกลั่นของโรงกลั่นในภูมิภาคนี้หรือว่าโรงกลั่นในเมืองไทยนะครับจะมีค่าการกลั่นที่ที่ที่ดีขึ้นแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับจะเห็นว่าส่วนต่างของ แก๊สโซลีนกับดูไบนะฮะก็เฉลี่ยก็อยู่ในระดับ สิบสองจุดห้าเจ็ด เหรียญนะฮะก็สูงกว่าในช่วง ปี สิบหรือ ศูนย์เก้า นะฮะ